อ่าคุณยกใหญ่นะ สร้างบ้านใต้น้ำ โอ้โห ขอกันเยอะมากนะฮะท่านผู้ชมกับ Survival ครับ โอ้ ต้องสร้างให้ได้นะฮะ ยากมากนะฮะ ไม่ใช่ยากตอนสร้างแต่ยากตอนที่เอาน้ำออกนี่แหละ ดูสิฮะ โอ้ต้องเอาโอ้โหนั่นนะรั่วแล้วรั่วแล้วไม่ใช่รั่วนะน้ำยังขังอยู่ข้างใน โอ้ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อนนี่โอ้โห เนี่ยฮะท่านผู้ชม <laughs> ต้องรีดน้ำออกอะใน Survival ครับรู้สึกว่ามันไม่มีฟองน้ำด้วยเนาะ โอ้โห ก็ต้องใช้นี่ <laughs> ต้องใช้ อะไรอะ ลาวาจากภูเขาไฟนะฮะมาเทอะ โอ้ดูดูดู <laughs> นี่ โอ้รั่วอีกแล้ว โอ้นะฮะเห็นไหมฮะลาวาจากภูเขาไฟโอ้โหดูสิ <laughs> เอาละ <laughs> คราวนี้ก็เหลือเป็นลาวาแล้วล่ะจัดการกับลาวาอีกโอ้โห เห็นไหมฮะมันยุ่งยากมากเลยการสร้างบ้านใต้น้ำเนี่ย ยุ่งยากตอนที่รีดน้ำออกจากบ้านเอาละดูมุมสูงบ้างเออ นี่นี่ยังมีลาวาเหลืออยู่นะ เอานี้น้ำโอ้ โอเคนะฮะสำหรับผู้ชมที่ขอสร้างบ้านใต้น้ำพี่อุ๊ดจัดให้แล้วเนี่ยโอ้ ดูสิ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ใกล้นะฮะ ตอนนี้เราก็เอาพวกเศษลาวาพวกเศษหินที่เราโปะโปะโปะเอาออกให้หมดนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรีดน้ำออกจากตัวบ้านนะฮะ ขณะที่เราสร้างบ้านมันก็จะมีน้ำขังอยู่เต็มบ้านเลยนะฮะ นี่ ว้าวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเหลือช่วงพื้นนะฮะตอนนี้ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมอุ้ย ถึงพื้นล่างแล้วถึงพื้นล่างแล้วตอนนี้ จะสำเร็จแล้ว อืม บ้านใต้น้ำที่ท่านผู้ชมหลายๆคนขอกันมาขอเยอะที่สุดนะฮะจากการอ่านมาเนี่ย บ้านใต้น้ำโอ้โห ดูสิฮะท่านผู้ชม โอ้โหน้ำหมดเกลี้ยงเลยนะฮะในตัวบ้าน ว้าว สุดยอดนะฮะ โอ้โห บ้านใต้น้ำสองชั้นของพี่อู๊ดนะฮะ โอ้ เป็นไงบ้าง เอาละ ต่อไปเราจะทำอะไร เอ้ย อ่า แล้วก็จะทำพื้นชั้นสองไงนี่ โอ้เห็นไหม พื้นชั้นสอง แบบนี้ เออ เอาละ เอาละ เจ๋งไหม เจ๋งไหม <laughs> บ้านใต้น้ำสองชั้นนะฮะท่านผู้ชม ชั้นเดียวไม่สร้าง สร้างสองชั้นเลย โอ้ ชั้นดาดฟ้ามันก็จะปริ่มน้ำขึ้นไปนิดหนึ่ง อุ๊ย มืด โอ้โห มืดเลยฮะ มืดเลยฮะ ไม่เป็นไร ติดท้อสิฮะ อืม นี่ เฮ้ย มืด เออ นี่นี่นี่ เห็นไหม เห็นไหม ท่านผู้ชมฮะ รู้ไหมฮะ ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำนะฮะ ท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นข้างนอกไหม ข้างนอกเป็นน้ำนะ โอ้ อันนี้เป็นก้นทะเลนะ ท่านผู้ชม ข้างนอกไม่ใช่ภูเขาธรรมดานะครับ เป็นทะเล นี่ เห็นไหม เห็นไหม ต่อไปเราก็จะทำบันได เอาละ เป็นบันไดอะไรดีฮะ ท่านผู้ชม บันไดไม้ดีไหม อันนี้ไม่ใช่ไม้ เอาไม้ดีกว่า นี่ ต้องแบบนี้นะ โอเค เริ่มจุดนี้นะฮะ ทางขึ้นบันไดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะบล็อกสี่เหลี่ยมต่อขึ้นไปเป็นฐานแบบนี้ อ่า ปึ๊บ นี่ อ่า คราวนี้เราก็จะหักเลี้ยวนะฮะ อ่า บันไดเรามีหักเลี้ยวด้วยแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย โอเคไหม โอเคไหม ฟึบ นี่ ว้าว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 นะฮะ เราจะขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองก็เป็นน้ำนะฮะท่านผู้ชมรอบๆชั้นสองก็เป็นน้ำนะฮะ ยกเว้นชั้นดาดฟ้านะฮะ เราก็จะโผล่พื้น โผล่พ้นน้ำนะฮะ โผล่พ้นน้ำขึ้นไป อ่า เดี๋ยวเราทำบันไดไต่ขึ้นไปก่อน บันไดบันได ฟึบ นี่ถึงยังยัง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงดี อ่า เดี๋ยวเราต่อไปอีก นะท่านผู้ชม โอเคไหม อ่า ตรงนี้ติดหัว ติดหัวเปล่า เจาะสักหน่อย เออ แบบนี้ เอานะท่านผู้ชม ฟึบ อืม ฟืบ นี่ โอเค ถึงพื้นชั้นสองแล้ว อู้ สุดยอด เอาละ ลองเดินลงสิ ติดไหม ติดไหม อ้าว ติดนิดหนึ่ง <laughs> ติดนิดหนึ่งก็ทุบสิฮะ อ่า ลงไปชั้นล่างหน่อย เป็นไงบ้าง โอ้โห อยู่ใต้น้ำนี่มันมีความรู้สึกว่า มันสงบเงียบยังไงชอบกลนะฮะ ไม่ต้องมีเสียง เสียงสาราสัตว์ต่างๆนะฮะ มันเงียบสงบดีเนาะ เหมือนจะมีสมาธิอะ โอ้ แต่ว่าเสียงนกข้างนอกบ้าน <laughs> ที่เล่นอยู่โหดังเหมือนกันนะ นกกระจิบ นกกระจอกอะไรพวกเนี้ย อ่า นี่นะฮะ เราก็จะทำ บันไดของชั้นสองขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้านะฮะ อืม โอเค ทำเหมือนกันเลยนะฮะท่านผู้ชม หักเลี้ยวตรงมุมนี้ อ่า ตรงนี้นะฮะ นี่ ขึ้นไป ฟืบ เอาละ เราจะไต่ขึ้นไปชั้นดาดฟ้า <laughs> อ่า โอ้ย อ่า ชั้นดาดฟ้าก็จะ ออกไปสู่พื้นดินได้นะ ตอนนี้อ้าว เห็นไหมเห็นไหม ถึงชั้นดาดฟ้าแล้ว ปริมปริมแล้ว อ่า ชั้นดาดฟ้าก็จะปริ่มน้ำ เหนือน้ำขึ้นมานะฮะ อีกหนึ่งบล็อกเท่านั้นเอง โอ้ อ่า เห็นไหม เห็นไหม เรียบร้อย อ่า เราทำ ดาดฟ้านะฮะ ตรงนี้ อืม เพื่อออกมาหายใจภายนอก <laughs> โอ้ อันนี้คือระดับน้ำทะเลเลยนะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ บ้านใต้น้ำ ตามที่ท่านผู้ชมบอกมานะฮะ ขอให้พี่อู๊ดสร้างบ้านใต้น้ำหน่อย ใช่แบบนี้หรือเปล่าฮะท่านผู้ชม <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม แต่คิดว่าน่าจะใช่นะฮะ นี่ ทดสอบเดินลงไปสิ ปึ๊บ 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 อืม อ่า อันนี้คืออยู่ชั้นสองนะฮะท่านผู้ชม ปิดตรงนี้หน่อยไหม อืม อ่า เดินลงไปชั้นล่างนะ ชั้นหนึ่ง ชั้นล่าง โอ้โห <laughs> เป็นไงบ้างฮะ บ้านใต้น้ำของพี่อู๊ด ที่ขอกันมาทั้งหลาย ถูกอกถูกใจบ้างหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ติดไฟหน่อยนะฮะ เพื่อให้มันสว่างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ใต้น้ำมันจะมืดหน่อย อ่า ติดชั้นสองบ้างนะชั้นสองมันจะสว่างกว่าชั้นล่างอีกหน่อยหนึ่งนะเพราะมันใกล้ถึงผิวน้ำแล้ว นี่ติดตรงนี้ละกันเนาะ โอเคอีกอันนึงอ่ะตรงไหนดีนี่ตรงนี้ละกันอันนี้คือชั้นสองนะฮะท่านผู้ชม ว้าว สุดยอดไปละอ้าว มาชั้นดาดฟ้าสิ นี่ ติดด้วยติดด้วยอ่า มองไกลๆจะได้เห็นว่าอันนี้เป็นบ้านนะ <laughs> อ่าบางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะแผ่นอะไรลอยอยู่บนน้ำไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นดาดฟ้าของบ้านนะฮะ โอเคเนาะ อ่าต่อไปเราก็จะทำทางเดินนี่เห็นไหมเห็นไหม เลยมาแค่บล็อกเดียวเอง อ่าเราจะทำทางเดินนะฮะ เชื่อมต่อกับพื้นดินเห็นไหมเห็นไหม นี่ อืมหักเลี้ยวเลยตรงนี้ อึบอึบอึบนี่ใกล้ละใกล้ละ อ่า เรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหม ทางเดิน พื้นดินไปยังบ้านโอเคไหมเจ๋งไหมอ่าโหดูเสื้อดูเสื้อ มอมมากเลย <laughs> ท่านผู้ชมฮะ โอ้ไปคุกฝุ่นที่ไหนมาเนี่ย <coughs> อ้าวเดินลงไปชั้นสองหน่อยสิ โอ้โห เป็นไงบ้างอ่าเดินลงไปชั้นล่างหน่อย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บวิ นี่ โอ้โห เจ๋งไหมฮะมันน่าจะมีพวกปลาวาฬมาว่ายข้างๆเนาะ โอเคเอาละ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ดูนอกบ้านเห็นไหมเห็นไหม เห็นนอกบ้านไหม นี่ นี่นอกบ้านอันนี้ในบ้านนี่นอกบ้านเห็นไหมโอ้โห อันนี้คือชั้นล่างนะฮะ มองจากข้างนอกเข้าไปในบ้านอืมอันนี้เชื่อมกับทะเลเลย อยู่ในทะเลอยู่ก้นทะเลเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เอานะฮะ ต่อไปเราก็จะทำพวกเฟอร์นิเจอร์สักหน่อยเนาะ เอาอะไรดีตู้ดีไหม ขอเป็นตู้สักหน่อยฮะตู้อะไรดีอ่า นี่ วางตรงนี้วางตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ โอเคไหม ประมาณนี้เนาะ อะไรกัน นึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน เออ จะอะไรต่อดีฮะท่านผู้ชมอ๋อขอเป็นรูปละกันเนาะ เดี๋ยวรูปเราก็จะติดตามขื่อตามไอ้เนี่ยนะตามแปลตามอะไรพวกเนี้ย แล้วแต่จะออกแบบนะฮะท่านผู้ชมพี่อู๊ดอาจจะออกแบบไม่เก่งเท่าไหร่นะ ติดตรง บันไดขึ้นแล้วกันเนาะ โอเค เอานะฮะ เฟอร์นิเจอร์อะไรอีกฮะนึกก่อนนึกก่อน โอเคได้เก้าอี้มาอีกตัวหนึ่ง <laughs> เอาไว้นั่งเล่นนะฮะโอเค โอ้โห สวยมากอะท่านผู้ชมมองไปข้างนอกอะเห็นไหมก้นทะเลนะท่านผู้ชมโอ้โห เสียดายนะน่าจะมีปลาว่ายมาแถวนี้หน่อย ถ้ามีพวกฉลามพวกวาฬว่ายมานะโหจะเจ๋งมากเลยนะฮะ โอ้โห นี่คือชั้นสองนะฮะชั้นสอง ไปไป ไปข้างบนหน่อยชั้นดาดฟ้าหน่อย นี่ ชั้นดาดฟ้าโอ้ เอาละเรามองไปที่ตัวบ้านสิเป็นไงบ้างโอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ โอ้โหถ้าลงมาไม่เห็นเลยต้องอยู่ดูใกล้ๆนะนี่อ่าต้องดู บนผืนน้ำนะถึงจะมองเห็นข้างในเห็นไหมเห็นไหมฮะโอ้โห โอ้สวยมากเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ใช่ไหมฮะที่ท่านผู้ชมขอกันบ้านใต้น้ำอยู่ใต้น้ำจริงๆนะฮะเราโผล่มาแค่ชั้นระเบียงอันเดียวนะฮะ เห็นไหมฮะดังนั้น ถ้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นมาได้เลยสำหรับ วันนี้สวัสดีฮะ